น้องนำโชคอยากเข้ามาหาแม่ แต่แม่ห้ามไว้ไม่ให้เข้ามา น้องนำโชคก็เลยนอนอยู่ตรงนั้น น้องนำโชคเห็นแม่กินซาลาเปาก็อยากกินซาลาเปาบ้าง ก็เลยอยากเข้ามาหาแม่ ใครจะกินซาลาเปา ใครจะกินซาลาเปา เดี๋ยวแม่เอาไปให้กิน ไม่ต้องเข้ามานะ เดี๋ยวแม่เอาไปให้กินอยู่ข้างนอกนั่นแหละ เออ ไปกินข้างนอกเร็ว ไปข้างนอกเร็ว มานำโชคออกมาแล้วลูกเร็ว มาออกมา เร็วออกมาเร็ว เร็วออกมาเร็ว แม่อยู่ข้างนอกเร็วออกมาเร็ว ออกมา ออกมา ออกมาลูกออกมา เออ แม่อยู่ข้างนอกมาลูกมา เร็ว ใครจะกินซาลาเปาเร็วออกมาเร็ว มา ใครจะกินซาลาเปาเร็ว มานั่งตรงนี้มา แม่เอาซาลาเปาให้กินดีๆมา เร็วมานั่งตรงนี้มา เร็ว เออ มา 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 ซาลาเปาเราเหลือลูกหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เราก็กินไปแล้วลูกหนึ่ง <laughs> ลูกหนึ่งก็จะให้น้องหมาค่ะ <laughs> น้องหมารอกินซาลาเปาแล้วค่ะ อ่ะ เออ เราซื้อ เอาใจเย็นๆ เราซื้อซาลาเปาไส้หวานค่ะเพื่อนๆ สองลูก เราก็กินไปลูกหนึ่งแล้วก็ให้น้องหมา ให้น้องหมาไป ให้น้องหมากินลูกหนึ่งค่ะ โอ้ย สำเร็จมึง เออ หิวหลาย อ่ะ นำโชค อ่ะ นำโชค เราก็ทานซาลาเปาไส้หวานค่ะเพื่อนๆ ไส้เค็มเราไม่ทานค่ะ <laughs> เราเน้นทานธัญพืชค่ะ เราไม่ทานเนื้อสัตว์ค่ะ อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ <coughs> น้องหมา เห็นแม่กินอะไรไม่ได้ <coughs> ก็มองอย่างเดียว แม่ก็ต้องให้กินด้วยค่ะเพื่อนๆ กินคนเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องให้น้องหมากินด้วย <coughs> เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กิน กินซาลาเปา กินซาลาเปารองท้องก่อนนะ แม่เอาข้าวให้กิน อ่ะ กินซาลาเปารองท้องก่อนแล้วค่อยกินข้าว เออ ตาน้อยไม่ต้องขึ้นมา อ่ะ อ่ะ นำโชคอ่ะ เอ้า แม่ให้นำโชค อ้าว สำเร็จ โอ้ย มึงนี่เนาะ เออ อ้าว อ่ะ นำโชคอ่ะ นำโชคอ่ะ เอ๊ะ สำเร็จนี่จริงๆเลย มึงชอบแย่งเขา เออ เดี๋ยวอีกวันนี้สายๆแม่ก็จะทำงานแล้ว วันนี้ต้องเร่งทำธุระเจ้าของให้เสร็จ งานมีเยอะ <laughs> เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะเข้าป่าอ้อยค่ะเพื่อนๆ อ่ะ อ้าว ตาน้อยอ่ะ ตาน้อยอ่ะ อย่าแย่งกัน อ่ะ เออ นำโชค เอาสำเร็จ อาน อาน น้องอาน <laughs> แม่ก็เรียกชื่อน้องหมาผิดแล้ว น้องนำโชคอ่ะ น้องนำโชค อ่ะ หมดแล้วลูก หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กิน เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กิน ไป เดี๋ยวกินข้าวเนาะ เออ กินซาลาเปารองท้องก่อน เออ ไป เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กิน วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เออ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวให้น้องหมากินก่อนค่ะ น้องหมากินซาลาเปาอันเดียวไม่อิ่มหรอกค่ะ <laughs> ไป เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ แล้วเราจะเอาข้าวให้น้องหมากินก่อนค่ะเพื่อนๆ พี่สำเร็จก็ทำเสื้อหลุดอีกแล้วพี่สำเร็จ <coughs> เอ้ย แม่คณะจะทำเสื้อใส่ให้พี่สำเร็จ เออ พี่อานถอดไม่ได้ พี่อาน <laughs> พี่อานใส่เสื้อสองตัวเมื่อคืน เออ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ